สวัสดีครับ พี่น้องครับทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ลุงก็มาที่คอกไก่ตามปกตินะครับ มาเพื่อให้อาหารไก่นะครับ แต่วันนี้ก็มาในช่วงเช้ามืดเลยนะครับ ในช่วงเช้ามืดมาดูลูกไก่ ที่ลุงได้ทำคลิปไว้เมื่อวานนะครับ ลูกไก่เมื่อวานก็สี่วันนะครับ วันนี้ก็ครบห้าวันนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับ ก็แค่จะมาให้อาหารนะครับ แต่มาถึงก็สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้ดูกันเล็กน้อย วันนี้ตั้งใจว่าจะ ไปเอาวัคซีนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ลุงก็จะไปเอาวัคซีนนะครับ เพื่อมาเก็บไว้นะครับ เวลาลูกไก่ได้ครบเจ็ดวันลุงก็จะได้ทำวัคซีนกันนะครับ แต่ไหนๆก็ถือโทรศัพท์มาแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับโทรศัพท์เครื่องเดียวเลยนะครับ จำพวกอุปกรณ์อะไรก็ไม่ได้พามาเลยนะครับตอนนี้ลุงก็ใช้มือยื่น <laughs> เพื่อถ่ายรูปนะครับ ถ่ายคลิปนะครับ ยังไงถ้าหากว่าภาพไม่สวยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำคลิปนะครับวันวันนี้นะครับ แต่ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องดูกันสักหน่อยนะครับ ว่าในช่วงกลางคืนลูกไก่มันได้กินอาหารกันอย่างไรบ้างนะครับ มันได้อยู่กันอย่างไรนะครับ ใน ช่วงที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับ เราอาจจะไม่เห็นภาพเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าจะมาดูสภาพในในตอนเช้านี้นะครับ ว่าลูกไก่มันได้กินอาหารหมดไหมนะครับ คุยเขี่ยไปอย่างไรบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูกันเลยนะครับ มาดูกันพร้อมๆนะครับ พี่น้องครับ โอเคครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ ลูกไก่ ก็คุยเขี่ยอาหารกันอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ในรางอาหารที่ลุงใส่ไว้เมื่อวานก็หมดแล้วนะครับ อาหาร เหลือแต่แกลบอย่างเดียวแล้วเพียวๆแล้ว มันคุยเขี่ยกันเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ลุงก็มาได้ได้มาใส่อาหารไว้ ให้เหมือนกับที่พี่น้องได้เห็นนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ เหลือแต่แกลบเลยนะครับ ถึงแม้ว่าลูกไก่จะเขี่ยแกลบลงไปนะครับ แต่พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับว่า อาหารจะ ไม่หมดนะครับนะครับ อาหารจะปนแกลบนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกไก่จะเขี่ยกันกินจนกินกันจนหมดนะครับ ในรางนะครับเกลี้ยงแวววับเลยครับ พี่น้องสังเกตได้นะครับ จะไม่มีอาหารตกค้างอยู่เลยนะครับ ครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของรางน้ำนะครับ จะพามาดูในส่วนรางน้ำเมื่อวานนะครับ ที่ลุงได้ เอาก้อนอิฐนะครับ ตรงนี้ลุงก็ได้เอามาเมื่อวานนะครับ พี่น้องก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ เพื่อมาวางให้มันสูงขึ้นนะครับ จะได้ตั้ง ถังน้ำให้มันสูงขึ้น เพื่อว่าลูกไก่จะได้ไม่เขี่ยแกลบลงไปมากจนเกินไปนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำก็ใกล้จะหมดนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูลูกไก่ที่ใต้โคมไฟนะครับ ใต้โคมไฟกกนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็นอนกันอยู่นะครับ อากาศมันยังเย็นๆนะครับ ในเช้าๆนะครับ ลูกไก่ก็จะมานอนกันใต้โคมไฟนี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลูกไก่ที่นอนกันอยู่ใต้โคมไฟนะครับ ส่วนที่กำลังกินอาหารกำลังคุ้ยเขี่ยอยู่ข้างนอกก็ มากนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโคมไฟเนี่ยมันให้ความอบอุ่นที่เพียงพอนะครับ ลูกไก่ก็จะออกไปกินอาหารนะครับ แล้วก็วิ่งเล่นแล้วก็เข้ามานอนในโคมไฟนะครับ มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งความอบอุ่นของมันก็เพียงพอนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลุงก็ต้องขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลุงก็จะให้อาหารไก่ก่อนนะครับ แล้วอีกสักครู่ตอนเวลาสายๆนะครับ ลุงก็จะไป อ่าไปขอวัคซีนนะครับ เดี๋ยวลุงจะไปขอวัคซีนที่ไหนยังไง เดี๋ยวพี่น้องติดตามนะครับ เมื่อเวลาลูกไก่ได้ครบเจ็ดวันแล้วลุงก็จะได้ทำวัคซีนให้พี่น้องได้ดูนะครับ ครับ เพราะว่า ลูกไก่ทุกตัวทุกรุ่นก็จะทำวัคซีนกันหมดทุกตัวนะครับ เพื่อว่าให้ลูกไก่ได้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับลุงในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอความสุขความสมหวังจงมีแก่ท่านทุกท่านทุกๆคนด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ